สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราก็มาพบกับคุณครูรถอีกแล้วนะคะวันนี้เรายังเรียนในหน่วยเมืองไทยที่รักกันอยู่นะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องปะเพณีไทยแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันคุณครูก็จะมีเพลงวันรอยกระทงมาฝากเด็กๆกันนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ

ลายลายกระทงลายลายกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลายกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุข สองน้ำก็น,นองเป็นตะลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง ส่งให้เราสุขใจวันเผ็นเดืเอ12น้ำกะนองเป็นอิตลิงเราทั้งรลายชายญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมคะคุณคูจะพาเด็กๆไปดูวีดีโอเกี่ยวกับประเพณีของไทยก่อนที่จะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะเด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะแต่และปีนก็นอลาาังการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะเลยครับความละเอียดของลายที่เขาแกะสลักทำมันสวยมากจริงๆ This is the first time. Been yeah, it's very nice. It's a fun time for me. รู้สึกตื่นตาตื่นใจดีค่ะ I feel so great. So great. It's very beautiful. Just I'm impressed. I'm really impressed. ทุกๆปีในช่วงเข้าพรรษาหรือแรมหนึ่งค่ำเดือน8จังหวัดอุบลราชธานีจะมีงานประเพณีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่คืองานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาถือได้ว่าเป็นงานประเพณีที่มีชื่อเสียงสามารถเรียกนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติให้มาชมความสวยงามของต้นเทียนพรรษาและขบวนแห่ที่สวยงามตระการตาจนกลายเป็นประเพณีที่สําคัญระดับโลกไปแล้ว คนต่างจังหวัดและที่นี่มาอยู่อุบลนี่ก็หลายปีแล้วการแห่เทียนเข้าบรรษาของจังหวัดอุบลมันรู้สึกว่าจะขึ้นชื่อลรือชาตลอดอลังการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่เราเรียนอยู่มาหาวิทยาลัยมาสารคามค่ะพวกเราเรียนคณะสถาปัตย์ทุกคนสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องต้องต้องมาที่อุบลครับมาจากสกลนครครับรู้สึกประทับใจมากค่ะงานจัดได้ยิ่งใหญ่มากผู้คนก็เยอะแยะ สนุกดีค่ะมันเป็นงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนไทยนะครับอยากให้ต่างชาติหรือว่าประเทศที่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยได้เข้ามาชื่นชมวัฒนธรรมของคนไทยครับว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ I come from the USA, Florida, the uh, city of Miami. This is much bigger than I thought it was going to be actually. So many things that uh, were going on at different little booths, but it's good. I like it. It's a fun time for me. I'm from Los Angeles, California. I think the parade is awesome, I feel great. Being able to see the ginormous candles and, and all the handiwork and craftwork that they put into it, it's just, I'm impressed, I'm really impressed. Uh, my name is Paul, I come from Melbourne, Australia. Uh, just for the Buddha holiday, we just come and have a look at the, the floats, yeah. Yeah, it's very nice and uh, many people. Uh, a lot of food and drink. It's good, good fun. This is the first time I've been there. Very impressive. Very impressive. w e c o m e from China. I feel so great. It's very beautiful. ประเทศไทยได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาเป็นพิธีใหญ่มาตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยและสืบสานมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ถือเป็นหนึ่งในพระราชการณียกิจที่สําคัญมีการพระราชทานถวายพุ่มเทียน รวมถึงโคมเพื่อจุดบูชาตามอารามต่างๆทั้งในพระนครและหัวเมืองซึ่งพิธีนี้ยังคงมีมาจนถึงปัจจุบันเพราะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนาที่อุดมไปด้วยวัดวาอารามจำนวนมากที่สุดในประเทศมีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่อีกหลายรูปทําให้ประเพณีแห่เทียนบรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานียังคงสืบทอดความยิ่งใหญ่ได้อย่างเช่นทุกวันนี้ และเป็นแหล่งให้เกิดวิวัฒนาการด้านศิลปะของสกุลช่างเมืองอุบลโดยถ่ายทอดผ่านต้นเทียนที่วิจิตรการตาการแห่เทียนพรนษาแต่เดิมไม่ได้ใหญ่โตวสวยงามเช่นปัจจุบันเพียงแต่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเทียนและนำมามัดรวมกันตกแต่งด้วยกระดาษสีเงินสีทองเท่านั้นต่อมาเมื่อมีการนำเทียนมาประชันกันเพื่อชิงราวัล จึงเกิดการสร้างสารให้เทียนมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นคือการใช้ขี้พึ่งหล่อลวดลายจากแบบพิมพ์พก่อนแล้วจึงนำไปติดที่ต้นเทียนจนมาถึงการแกะสลักลงไปในเนื้อเทียนให้เป็นรูปลวดลายแตกต่างกันการประกวดต้นเทียนจึงกำหนดให้มีสองประเภทค,คือแบบติดพิมพ์พและแกะสลักนั่นเองโดยเฉพาะฐานต้นเทียนก็นำมาตกแต่งให้เป็นรูปลอยตัว จนเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ทางวรรณคดีหรือทางพุทธประวัติที่ครบสมบูรณ์ในต้นเทียนต้นเดียวหรือขบวนเดียวผู้ชมดูแล้วเพลิดเพลินได้ความรู้และอัธรสะท้อนห้เห็นถึงความละเอียดประณีตและการใช้เทคนิคขั้นสูงที่ได้สั่งสมและพัฒนาต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิมจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ แทนเล่าว่าครั้งพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพญาคันคากอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พญาแทนเทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เจ้าแห่งฝนไม่พอใจมนุษย์จึงบันดาลให้ฝนไม่ตกเป็นเวลาถึงเจ็ดปีชาวเมืองทนไม่ไหวจึงทำสงครามกับพญาแทนแต่สู้เหล่ากองทัพเทวดาไม่ได้ ต้องหนีมาจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่พญาคันค้าอาศัยอยู่พญาคันค้าเกิดจิตเมตตาจึงช่วยมนุษย์สู้กับพญาแถนจนฝ่ายเทวดาพ่ายแพ้พญาแทนให้คำมั่นว่าหากมนุษย์ยิงบ้างฝ่ายขึ้นไปเตือนเมื่อใดจะบันดาลให้ฝนตกลงมาและถ้ากบเขียดร้องให้ถือเป็นสัญญาณว่าฝนได้ตกลงถึงพื้นแล้ว ต่อเมื่อชาวเมืองเล่นเว่าวก็เป็นสัญญาณแห่งการหมดสิ้นฤดูฝนพยาแทนจะหยุดส่งฝนลงมายังโลกมนุษย์บุญบ้างไฟหรือเรียกอีกอย่างว่าบุญเดือนหกมีจุดประสงค์สำคัญคือเพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านจะร่วมกันแห่แหนบ้างไฟมารวมกันที่วัดแล้วจัดขบวนแห่ไปรอบๆเมือง รุ่งขึ้นชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายพัฒนาหารเช้าเสร็จแล้วเจ้าของจะนำบ้างไฟออกแห่เข้าสู่ปรมจุดเมื่อบ้างไฟของใครพุ่งขึ้นได้ไกลชาวบ้านจะช่วยกันหามแห่เจ้าของไปรอบๆแต่หากบ้างไฟพุ่งลงหรือไม่ติดเจ้าของจะถูกจับโยนลงโคลนเมื่องานเลิกเจ้าของบ้างไฟที่จุดขึ้นจะไปฟ้อนรำ ขอข้าวขอเงินทองเรียกว่านำหอยไฟบุญบ้างไฟจึงเป็นประเพณีแห่งความรื่นเริงก่อนการทำนาของชาวอีสานสืบมาจนปัจจุบันในวิดีโอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีแห่เทียนพรรษาและประเพณีบุญบ้างไฟนั่นเองค่ะเด็กๆคงเคยได้ยินคำว่าประเพณีกันมาแล้วบ้างสิคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆมารู้ความหมายของคำว่าประเพณีนะคะประเพณีหมายถึงการทำกิจกรรมทางสังคมคนส่วนใหญ่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นนิสัยสังคมของคนไทยนั่นเองนะคะ ประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นเพื่อขอขอมาต่อพระแม่คงคาและขอพอรให้กับตนเองมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปเช่นภาคเหนือเรียกว่ายิ่เป็งส่วนภาคอีสานเรียกเทศกาลไหลเรือไฟนั่นเองนะคะและนี่คือภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเป็นภาพประเพณีตักบาตรเทโวนั่นเองนะคะเราจะใช้ตักบาตรกันในช่วงเทศกาลออกพรรษานั่นเองนะคะและนี่เป็นภาพประเพณีแห่เทียนพรรษาน,นะคะและนี่เป็นภาพอะไรคะเด็กๆเป็นภาพประเพณีบุญบังไฟนั่นเองนะคะเป็นความเชื่อของคนยะโสนั่นเองนะคะ ในภาพมีประเพณีอะไรบ้างคะเด็กๆแล้วที่บ้านของเด็กๆมีการจัดประเพณีอะไรบ้างคะราคาเด็กๆแล้วเด็กๆได้ไปลอยกระทงกันมาไม่เอ่ยวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีไทยกันไปแล้วนะคะว่าประเพณีไทยก็จะมีประเพณีต่างๆเช่นประเพณีลอยกระทง ปะเพณีตักบาดเทโวปะเพณีแห่เทียนพรรษาและปะเพณีบุญบ้างไฟนั่นเองนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ